ครับเพชรเอียงนางราชครับ
เพชรนะชื่ออะไรนะ
เพชรเอียงนางราช
วันนี้เจอใคร
เดชณรงค์ครับ
เคยเจอกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
120ครับ
เป็นไงเมื่อเช้าเหยียบตาชั่ง
120.8ครับ
ก็ผ่านแล้วตอนนี้นะไปซ้อมอยู่นะ
ครับ ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งครับ
ซุปเปอร์บอลนะซ้อมมากี่วันนี้
เดือนกว่าๆครับ
เรามวยเข่าฝีมือหรือว่ามวยไง
มวยหมัดครับ
มวยหมัดคู่ต่อสู้ล่ะ
มวยฝีมือครับ
ฝีมือเราสูงเท่าไหร่ครับ
169
น้ำหนักของเราปล่อย
58 57ครับ
ปีนี้อายุ
19ครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
27 ครั้งครับ
27 ครั้ง3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะ1ไฟต์ครับ
ชนะ1ไฟต์ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
120ครับ
วันนี้ร้อย
120ครับ
ก็ไม่มีปัญหานะคุมกี่โลเวทนี้
ครับ 2 กิโลครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
พัทลุงอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะเด็กพัทลุง
ครับฝากเป็นแรงเชียร์ผมด้วยครับครับ
โอเค
สวัสดีครับผมเดชณรงค์ ส.ธีรพัฒน์ครับ
วันนี้คู่ที่4นะ
ครับผม
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
120ครับ
ไปเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งนะก็ม้วนเดียวเลยแป๊บเดียว
ครับผม ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
BS มวยไทยครับ
กี่วันได้
2 สัปดาห์
เราไปมวยเข่าหรือฝีมือหรือไง
จังหวะฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เห็นไหมก็เพศ
น่าจังหวะฝีมือเหมือนกันครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
58
รอบนี้คุมมากี่โลได้
4 กิโล
4 กิโลเราชกมวยมารวมๆตอนนี้
ประมาณ50 ครั้งครับ
50-60น่าจะมีนะ 3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ครับ
ชนะกี่ครั้ง
ชนะ1แล้วก็คู่ชกโดนไล่ลงแล้วก็แพ้1
อ๋อแพ้1นะแล้วเวทนี่เป็นไงสบายไหม
ครับพอดีพอดี
ไม่มีปัญหาล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
121ครับ
วันนี้ร้อย
20
ก็นิดนึงอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม พัทลุงครับ
พัทลุงอีกแล้วเอาฝากไว้กับเชียร์เด็กพัทลุงอ่ะ
จะฝากพี่น้องชาวพัทลุงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเค